อยู่ครบหมดเลยอะ ชันมากนะ ทำไมไม่ถึงตรงนั้นเขา
ค้างหมด
ค้างอยู่บนนั้นน่ะ
ใช่คือชันมากนะ
พี่อุ๋ยอยากกินแมงสดิ้ง แมงสดิ้งขายยังไงคะเอาดักแด้ด้วยค่ะได้ยินเสียงตอกสมอละตัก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 คนเต็มแล้วอะใครเสร็จหลังคนนั้นแจกข้าวหมูกระทะ
เดี๋ยวมาท้าก่อนนี่แบบว่า
ตัวเองใกล้เสร็จแล้ว เหมือนฝนจะตกเลยเมฆดำปีเลย โอ้ แรงซะด้วยนะ
หอมแล้วนะ
จิ้มน้ำจิ้มเข้าไป
<laughs>
ตายไหม โดนยิงช่วยด้วยแทบทุกเต็นท์เลยคือสั่งหมูกระทะ หนาว ลมแรงเมื่อคืนอะลมแรงมากแต่ช่วงประมาณตีสองตีสามตีสี่อะแรงแบบ ปับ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 แล้วเมื่อคืนนะคนแบบเฮฮาหัวเราะกันใหญ่เลย เก็บของตอกสมอตบตับตบตับแล้วก็นี่เช้าพี่ก็เอาสติกเกอร์ของที่นี่มาให้ ก็คือถ้าเขาวัดแรงลมได้แรงเท่าไหร่นะประจำไม่ได้เกินเท่าไหร่นะจะได้สติกเกอร์อันนี้ถ้าคุณรอด
อันนี้ที่
ถึงตอนเช้า
53.6 ความเร็วลม
หนาวอุ้ยเกือบลอย เห็นถึงถนนตรงนั้นเลยถนนมิตรภาพ ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกัน เมื่อคืนสนุกมาก ตุ๊บตับตุ๊บตับตอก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 สมอกันใหญ่เลยตอนกลางคืน อันนี้หยอกกันใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบน ตอนเช้าๆก็จะมี ข้าวต้มมีกาแฟโอวัลตินบะหมี่ มีขายทั้งหมดเลย เย้ winner
อันนี้เต็นท์พังครับ ผู้ไม่รอด
อ๋อถ้าใครรอดมาถ่ายตรงนี้
ใช่
ถ้าใครไม่รอดถ่ายตรงนั้นลืมบอกว่าที่นี่เขาจะมีสติกเกอร์ถ้าใครเต็นท์พังอ่ะเขาจะมีสติกเกอร์เต็นท์พังให้ด้วยแล้วให้กลับมาแก้ตัวใหม่นะ จะมีสติกเกอร์2แบบโอ้หน้าชาหมดแล้ว หน้าชามือชา โอ้โหผู้รอดเยอะมาก
เสียว่าทุกคนได้สติ๊กเกอร์หมดใช่ไหม
เดี๋ยวเราไปดูฝั่งทางนู้นฝั่งทางนู้นเต็นท์จะเยอะกว่าเมื่อคืนนี้ต่อกันโป๊กเป๊กโป๊กเป๊กเลย เฮ้ย อยู่ครบหมดเลยอ่ะ อุ้ย สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะลงไปจากเขายายเที่ยงแล้วก็ไปกางเต็นท์กันต่อที่วังน้ำเขียว โอ้ ลงไปเลยจ้า โอ้ ชันมากนะ เอ้า รถติด ทำไมรถถึงตรงนั้นเขา
ค้างหมด
ค้างอยู่บนนั้นน่ะ
ใช่ขึ้นไม่ไหวขึ้นไม่ไหวปีนหน้าไม่ไหว
เอ้า เขาจอดเลยมีคนลงด้วย
ขึ้นไม่ไหวขึ้นไม่ไหว เขาต้องส่งใหม่แรงๆคือชันมาก
ใช่ชันมาก
คือยังมากมัน45 องศา
รถเยอะอะ โอ้ ว้ายลงแล้วเราลง อุ้ยจำได้ไหมที่เราลงข้างทางอย่างนี้ที่ลาวน่ะ ยางมันรั่ว อุ้ยเขาไม่เปิดเนี่ยร้านขวามือติดร้านค้าเนี่ยจะเป็นร้านไก่ทอดที่เรากินเมื่อวานใช่ไหม
ใช่
ตรงนี้แหละเนาะ กรอบอร่อยไก่มีรสชาติ เฮ้ยเสียดายเขายังไม่เปิดร้าน
เขาขายช่วงบ่ายช่วงเย็น
หรือว่าเขาขายบ่ายเนาะ ตอนนี้เรามาแวะปั๊ม หาของกินกันสักหน่อย พี่อุ๋ยอยากกินแมงสะดิ้ง แมงสะดิ้งขายยังไงคะ เอา60ค่ะ เอาดักแด้ด้วยค่ะ30 ขอบคุณค่ะ มีหมึกย่างด้วย กล้วยทอดมันทอด เติมคาเฟอีนสักหน่อย เฟสมัทฉะลาเต้เพิ่มช็อตกาแฟค่ะ ดักแด้ พริกไทยซอสอร่อยเลย
อืม
แมงสดิ้งแมงสดิ้งคือแมงอะไรอะลูกจิ้งหรีดเหรอพี่อุ๋ยหรือว่าเป็นประเภทแมงสดิ้งเลย มัน
มันตัวเท่านี้แหละ
เหมือน ตัวเล็กๆอ่ะแต่มันไม่ดำเหมือนจิ้งหรีดอ่ะมันเป็นตัวขาวๆอ่ะ
มันน่ากิน กว่าจิ้งหรีด
ผมก็ว่างั้น
มันอ่อนๆดี
ก็ชอบดักแด้มากกว่าข้างในมันแบบข้างในดักแด้มันมีความแบบมันๆครีมๆอ่ะ
ใช่มันจุยส์
ไปเดินทางกันต่อได้ นี่แหละถึงแล้ว ไร่รวยริน โอ้ คนเต็มแล้วอะ โอ้ได้ยินเสียงตอกสมอละ ตัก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  โอ้ ได้ติดร้านกาแฟเลยติดคาเฟ่ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ อันนี้เราจองมาคนละ250 บาทแล้วก็ถ้าเป็นแคมป์คาร์เพิ่มอีก100 บาท
พี่เลี้ยงครับยินดูครับ อันนี้ให้ปอกกลางออนหนึ่งคนเดียว
<laughs> นี่โปรแกรมเก่งแล้วนี่พอแล้วเนาะ
1 เมตรแล้วเอาตรงนี้ พอดี
เย้ ใครเสร็จหลังคนนั้นจ่ายค่าหมูกระทะ
อย่ามาท้าตอนนี้แบบว่า
ตัวเองใกล้เสร็จแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราลงไปดูห้องน้ำข้างล่าง แล้วก็ไปชมวิวด้วย เดินมานี่หอมมาก <laughs> โอ้ยแถวนี้หอมมากเลยจ้า หิวข้าวเลย นี่ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ข้างล่าง โอ้โซนนี้ก็สวย ตรงนั้นก็จะมีรถบ้านของที่ลาน เอ๊ะขึ้นไปชมวิวก่อนดีกว่า ขึ้นไปชมวิวก่อนเดี๋ยวค่อยไปดูห้องน้ำ ทางนี้ก็หอม <laughs> หิวข้าวเลย นี่ตอนเช้าจะมีหมอกไหมนะ เหมือนฝนจะตกเลยเมฆดำปีเลย รถเราอยู่นู้นไกลๆนู่น ห้องอาบน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่น ห้องน้ำ ตรงนี้ก็วิวสวยนะ ใกล้ห้องน้ำด้วย โอ้ แรงซะด้วยนะ วันนี้แม่ครัวอู้นะคะขออนุญาตอู้หนึ่งวัน เราสั่งอาหารของที่นี่มาทั้งหมดเลยวันนี้เราไม่ทำอะไรเลยหมูกระทะ
โอ้โห
โอ้ หนักมากนะยกเกือบไม่ขึ้น
ดูเนี่ย
อันนี้450 บาทผัดกะเพราไข่ดาว แล้วก็ยำมาถ้าสั่งหมูกระทะเขาจะมีเตามีถ่านมีอันนี้ให้แต่ว่าเดี๋ยวเราจะใช้เตาของเราเพราะว่ามันไม่ใช่ถ่านมันเป็นแก๊สมันจะ
Control
ค่อยๆกินไปได้เพราะว่าหมูกระทะมันเยอะมากเราจะค่อยๆกินวันนี้
อือหือหอมแล้วนะ
เนาะใส่ลงไปก็หอมเลยอะ
โอ้
ระหว่างรอหมูกระทะสุก เรามาดูข้าวกะเพราไข่ดาว ค่ะ เป็นกะเพราแบบพริกแห้งเพราะชอบกะเพราพริกแห้งมาก กะเพราอร่อยมาก แล้วก็ปอสั่งยำมาด้วย อร่อย ยำเขาก็อร่อย เป็นรสชาติที่ปอชอบคือเปรี้ยวนำ ยำก็อร่อย ชิมหมูกระทะกัน จิ้มน้ำจิ้มเข้าไป <laughs> ตายไหม <laughs> โดนยิงช่วยด้วย
ระวังระวัง มาผ่อนไฟยังเนี่ย <laughs> เป็นไง ร้อนไหม
น้ำจิ้มอร่อยมาก เป็นน้ำจิ้มสไตล์หมูกระทะแถวบ้านอ่ะมันเป็นน้ำจิ้มที่เหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดผสมด้วยอ่ะ
อืม
อารมณ์ซีฟู้ดแต่ไม่ใช่น้ำจิ้มแบบชาบูไม่ใช่น้ำจิ้มซุกี้อ่ะ อร่อยปอชอบน้ำจิ้มแบบนี้มาก เราเคยมาที่ไร่รวยลินนะเมื่อหลายปีที่แล้วแต่ว่าเราไม่ได้กินหมูกระทะหมูกระทะเขาอร่อย ไม่น่าแหละ แทบทุกเต็นท์เลยข้างหลังเราคือสั่งหมูกระทะ หมูกระทะเยอะมากแทบทุกเต็นท์ อร่อยมาก สามชั้นย่างอะให้มันกรอบๆนะกินกับน้ำจิ้ม